สวัสดีครับวันนี้มาพบกับ ดาบก้อยบ้านนาป่าดอนครับ นี่เราจะมาดูต้นไม้ที่เรา ปลูกไว้นะครับ แทนต้นมะม่วงนะครับ ที่ น่าจะอายุมากแล้ว ไม่ติดลูกนะครับติดแต่ดอกเยอะ แต่ไม่มีลูกนะครับ ต้นไม้ที่เราจะ ปลูกแทนคือ ยางนาครับเป็นยางนา เพราะว่ามันจะเกิดเหตุเกิดอะไร ก็ รอดูเข้ามาดูครับปลูกไว้สักเกือบเดือนแล้วครับ จะผ่านหน้าแล้งนี้ได้ไหมเดี๋ยวเราดูกันครับ ครับ แล้วก็ ดูเขียวดี ก็น่าจะรอดนะครับ เพราะว่า ฝนตกมาเมื่อวาน คงจะ ได้รับน้ำหน่อย ก็เยอะอยู่นะครับ เยอะต้นอยู่ สักประมาณ20ต้นได้นะครับ ใบเขียวเลยนะครับ แต่ปีนี้เรามีโซลาร์เซลล์ติดโซลาร์เซลล์ก็ ทำให้ ได้รับน้ำเต็มที่หน่อยนะครับ ก็คงจะรอดหน้าแล้งนี้ได้นะถ้าน้ำไม่หมดก่อน ก็จะออกแทงยอดขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็มี หลายต้นนะครับตัวนี้ เป็น ผักหวานป่า เคยซื้อมา100กว่าต้นเหลืออยู่ต้นเดียวนะครับ ที่ สามารถยืนหยัดอยู่ได้ เป็นผักหวานป่านะครับ เคยตอนแต่ว่า ไม่ออกราก สงสัยวิทยายุทธไม่ถึง ไม่มีรากนะครับ ก็มีไม้ป่าครับที่เขาเกิดขึ้นเองนะ ไม้แดงไม้แดง ก็อายุก็น่าจะ หลายปีอยู่ ครับมาทางนี้นะมาเรื่อยครับ นี่เป็นต้นยางที่เราปลูกนะ ฝั่งนี้ อันนี้เป็นต้นแดงครับต้นแดง ต้นแดง ไม้ธรรมชาตินะครับพวกนี้ไม่เราไม่ได้ปลูกนะครับแต่เรามีต้นแม่ของเขาอยู่ อยากจะให้ดูต้นแม่ครับ โอ้คงอายุ มากเลย ตัวนี้เป็นต้นแม่นะครับนี่ สูงตะงานอยู่กลางทุ่งนานะครับกลางนา นี่เป็นรุ่นลูกๆเขาที่ เม็ดเขากระเด็นกระดอนมาก็เกิดขึ้นเองครับ เป็นต้นแดง ต้นเล็กก็มีนะครับต้นเล็กไม่โต แต่คงจะต้องเอากิ่งมะม่วงออกนะครับ ก็ น่าจะ ให้ต้นไม้ที่ปลูกใหม่ได้ขึ้นนะ เพื่อ กลายเป็นไม้เศรษฐกิจ ไม้เศรษฐกิจไม้ใช้สอย ต่อไปนะครับ มีบางต้นนะครับที่อยู่ใกล้น้ำหน่อย แล้วก็ไม่รู้ว่าจะรอดไหม ต้องลุ้นดูครับมีประดูนะประดู นี่แล้วก็ปล่อยน้ำอยู่นะครับตอนนี้โซลาร์เซลล์ยังทำงาน อยู่ ก็ปล่อยให้น้ำให้ไหล อาบมาเลยนะครับ นี่ไม่ได้ใช้สปริงเกอร์ สปริงเกอร์ก็มีแต่ไม่ได้ใช้นะครับ ปล่อยให้ไหลอาบมาเลย ครับยังไงก็ คอย ติดตามนะครับจะ ดูแลไง ว่าต้นไม้ที่เราปลูกจะรอดไหม แต่ถ้าน้ำยังไหลประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่า แรงอยู่ครับขนาด เวลาใกล้ค่ำแล้วก็ยัง แรงอยู่ คิดว่าคงจะรอดครับแรงนี้ ยังไงก็คอยติดตามดูนะครับ เป็นไม้ที่ เกิดเหตุนะครับเกิดเหตุได้เราก็สามารถที่จะใช้ ประกอบอาหารได้ครับ คิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากที่คอยติดตามดูครับครับผม